กำลังพักรักษาตัว
ฉันกับ
ประทานพลังแห่งการมอง
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสามฉันมาแล้วมิราดมาช่วยแล้วหลังจากที่ถูกมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม skill ultimate ของฉัน
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้วง safe zone
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
กำลังรักษาเออนี่มัน
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
ประทานพลังแห่งการมองเห็น วง safe zone ถัดไปอยู่ไม่ใกล้นะ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า วง safe zone ใหม่อยู่ไกลออกไป
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ไปหลอกเหยื่อเลย
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload
มี care package กำลังลงมา มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้ เลเวลสาม
โอ้โหมันดีดีจริงๆ skill ultimate พร้อมแล้ว
น็อก
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ลุยเลยนะ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย
กำลัง reload พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
รู้แล้วฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
ฉันคือบลอดฮูนเดอร์
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย
ระเบิดเธอไหม
กำลังขว้างระเบิดเธอไหม
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้กำลัง reload
แยกร่างมาช่วยแล้ว
เครื่องสร้าง item กำลังมานะ amigos
พบเป้าหมาย
นั่นก็เป็นพวกเขาทั้งหมดแล้วทำได้ดีมาก compadres
กำลังยิงต่อสู้
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
แค่ต้องรักษาตัวน่ะ
กำลัง reload พวกเขายิงใส่ฉัน
พบเจอศัตรู
ลุยแล้วนะ น็อกศัตรูนั่นแล้ว
กำลังสแกนพื้นที่
ผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ <laughs> ไม่นานหรอกนะเพื่อน
อย่าเพิ่งปรบมือกันฉันเป็นผู้นำสถิติมีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรง
พบเป้าหมาย
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆกับศัตรูนั่น
หน้าฉันเลย สังหารศัตรูแล้ว
แต่เป็นรายสุดท้ายของพวกเขาแล้ว amigos โอ้ย
ฉันกำลัง
ไปหลอกเหยื่อ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
กำลัง reload
ต้องไปให้เร็วกว่านี้ กำลังคว้างฐานกระโดด
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
ลูกระเบิดไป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 พี่ข้ามีอีกทีมกำลังโจมตีเรา โอ้เรามาอีกรายแล้ว
กำลังเจอศัตรูที่นี่
ได้เวลาไปแล้ว
ต้องกันรัวๆโยนไปอีกรายแล้วสังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเองไม่ต้อง
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะกำลัง reload ศัตรูนั่นถูกสอยร่วงแล้ว
หากมีใครต้องการมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
กำลังชาร์จเกราะของฉัน ยาฮูทีมครึ่งหนึ่ง
กำลังสแกนพื้นที่
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ultimate พร้อมแล้ว
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
แค่ต้องรักษาตัวน่ะ มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า
กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เจอพวกผู้ร้ายแล้วกำลังยิงต่อสู้
น็อกศัตรูนั่นแล้ว
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ฉันชำระกายด้วยโลหิต
กำลังเจอศัตรูที่นี่
กำลังยิงต่อสู้พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
รอบที่สอง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลังชาร์จเกราะ ไปหลอกเหยื่อเลย
กับเรามีคนยิงมาที่ฉัน
กำลังยิงต่อสู้
สังหารศัตรูแล้ว
ทำได้ดีมากกำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรู
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ไปหลอกเหยื่อเลย
กำลังพักรักษาตัว ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังรักษาบาดแผลอยู่ กำลัง reload
เราไปดูตรงนี้กันไหม ต้องไปให้เร็วกว่านี้ กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
กำลังรักษาเอ้ยนี่มันนานเกินไปแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
ฉันพนันเลยว่า care package ต้องมีอุปกรณ์แจ่มๆสำหรับเรา มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน คุณโดนหลอกแล้ว ใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน ประทานพลังแห่งการมองเห็น
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มหาเทพมอบพลังแห่ง การมองเห็นให้ฉัน ฉันถูกยิง ทั้งทีมถูกจัดการแล้วการสังหารนั้นทรงพลังชิ้นส่วนถูกทำลาย
โอ้ไม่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 มีอีกทีมอยู่ รู้นั่นแล้ว รู้นั่นถูกซอยร่วงแล้วพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ วางฐานกระโดดแล้ว
กำลังสแกนพื้นที่
กำลัง reload
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เราถูกรุม มีหลายทีมโจมตี
ได้เวลาไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีอีกทีมกำลังมาถูกน็อกดาวน์ต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อย
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลังพักรักษาตัว กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
ไม่อยากเชื่อว่าฉันยังอยู่ คุณโชคดีแล้วที่ฉันชอบคุณ
ฉันว่าฉันคงต้องเลี้ยงมื้อเย็นคุณแล้วละว่ามะ
กำลังพักรักษาตัว
ระเบิดเธอไหม กำลัง reload
อยู่ในการต่อสู้
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้วต้องไปให้เร็วกว่านี้
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลังชาร์จเกราะ
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
เหลือสามสิบวินาที พื้นที่ปลอดภัยอยู่ไม่ไกลนัก พบเป้าหมาย
กำลังเจอศัตรูที่นี่
กำจัดศัตรูแล้ว
ยูอัลติเมทพร้อมแล้ว เราไปดูตรงนี้กันไหม มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ ติ๊กตอกสิบวินาทีอย่างน้อยวง safe zone ก็อยู่ใกล้
แล้วแล้วหนึ่งราย
กำลังยิงต่อสู้
คำเตือน
กำลัง reload
วง safe zone กำลังขยาย
ต้องไปให้เร็วกว่านี้ ศัตรูนั่นถูกสอยร่วงแล้ว
โอ้ว้าวพวกเขาเพิ่งตายฉันว่านั่นคงเป็นรายสุดท้ายในทีมแล้วล่ะเหลือแค่ทีมเดียว
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมาของขวัญจากหลอดฉันถูกยิง
กำลังเจอศัตรูที่นี่
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
ใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว กำลังชาร์จ
ช่วยด้วยได้โปรด
กำลังเจอศัตรูที่นี่
และนั่นก็เป็นพวกเขาทั้งหมดแล้วทำได้ดีมากคอมพาเดอร์เฮ้อ โอ้ฉันกลับมาลุยต่อแล้ว